ห้าสิบ คนแรกที่จะแถมโลชั่นดอกไม้ เพราะว่าตอนนี้ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะก็รู้สึกว่าตอนนี้ทุกคนเริ่มเริ่มที่จะออกจากบ้านได้แล้ว เริ่มที่จะแบบอ่าไปปาร์ตี้ได้แล้ว รู้สึกว่าใกล้เทศกาลเฉลิมฉลองแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้อีกอีกรุ่นหนึ่งนะคะ อีกรุ่นหนึ่งอีกคอลเลคชันหนึ่งของมาดามฟินนะคะ ซึ่งคาดว่าใครหลาย ๆ คนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะคะ หรือเห็นผ่านตาผ่านหูผ่านตากันมาค่อนข้างเยอะมากแล้ว ก็คือรุ่น V Signature รุ่น V Signature เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นที่สองของมาดามฟิน รุ่นแรกนะคะคือรุ่นคลาสสิกตัวนี้อ่ารุ่น V Signature เนี่ยขนาดของเขาคือ ห้าสิบมิลลิลิตร เดี๋ยวขออนุญาตพูดอีกทีนึง เพราะว่าลูกค้าเริ่มเข้ามาใหม่เยอะพอสมควรแล้วนะคะ V Signature ของมาดามฟินมีทั้งหมด สี่ กลิ่นด้วยกันนะคะ กลิ่นแรกเลยนะคะคือ V ทองขวดนี้ นะคะ คือ V ทองขวดนี้ ตัวนี้เป็นตัวแรกในรุ่นนี้ที่ทรายทำออกมาคือหนึ่งเลยต้องการเพิ่มความหรูหราให้กับลูกค้ามาดามฟินทุกคนวันไหนที่รู้สึกว่าต้องการเพิ่มความหรูหราไปงานแต่งงานไปงานบวชญาติผู้ใหญ่อบรมผู้ปกครองนู่นนี่นั่น หรือต้องไป present งานไปเจอผู้ใหญ่เยอะทรายแนะนำให้ฉีด V ทอง กลิ่นที่สองเป็น V สีเงิน กลิ่นนี้ตามที่ทรายเคยดูเคยดูเคยสังเกตมา คนที่ชอบกลิ่นนี้ส่วนมากจะมีความเป็นศิลปิน มีความ art อยู่ในตัว มีความแบบแฟชั่นอะต่อไปนะคะ V ชมพู มีความหวาน มีความน่ารัก มีความอ่อนโยน เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยกลิ่นที่ทรายใช้กลางคืน ย้ำนะว่าทรายใช้กลางคืนบ่อยที่สุดจะเป็น V ชมพูกลิ่นนี้ ต่อไปเป็นกลิ่นฟินนาลีนะคะ กลิ่นสุดท้าย จริงๆแล้วกลิ่นฟินนาลีเนี่ยเป็นกลิ่นที่ใช้ชื่อมาจากชื่อของทรายเองคือนลีนะคะ ซึ่งจะบอกว่ากลิ่นนี้มีความเป็นทรายอยู่ค่อนข้างเยอะพอสมควร สี่กลิ่นตรงนี้ของ V Signature ทรายเอามาให้ทุกคนดูหมดแล้ว และยังไม่พอเอาอย่างนี้นะคะ ห้าสิบ คนแรกที่จะแถมโลชั่นดอกไม้ตัวนี้หลอดละ สามร้อยเก้าสิบ เนี่ยไปให้อีกสองหลอดนะคะ เพราะฉะนั้นราคาตรงนี้ถูกมาก เพราะว่าทำโปรไปแล้วหนึ่งแถมหนึ่งก็แล้ว ก็ยังเป็นแบบแถมโลชั่นดอกไม้ไปให้อีกสองหลอด เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ สี่ชิ้น หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ถ้าหลังจาก ห้าสิบ คนแรกไปแล้ว โลชั่นดอกไม้ลูกค้าจะได้แค่หลอดเดียวแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่กำลังตัดสินใจอยู่นะคะ คุ้มค่ามากๆคือสองหลอดเนี้ยก็เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทแล้ว ใครจะรับโปรโมชั่นนี้นะ ลูกค้าพิมพ์มาได้เลยนะคะกอไก่แล้วก็สองส่งฟรีให้ถึงหน้าบ้านเลย เดี๋ยววันนี้ลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีลูกค้ามาดามฟินทุกคน บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมนะคะ โปรโมชั่นถูกมากเลยนะ